สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี่สุดใหญ่เลยนะครับ ท่วมทีบท่วมแดนอีกแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง พู้น พี่น้องเห็นน้ำบ่ พู้นละ พู้นละ ท่วมทางหมดละ ไปเบิ่งดู โอ้ ตาย ตาย มาโพดมาโพดแท้ มันออกอีกระบบปลาเนี่ย หนีจนคร้านหนีเลยพี่น้อง เมื่อวานยายแก้วสำรวจอยู่ เหลียวมายอมมายำมาซั่น แต่ว่ามื้อนี้จักสิเป็นทรงใด นะ ไปเบิ่งก่อน อันนี้ก็ป่าเขาที่ว่าป่าเขาขี้งัวล่ะ ป่าเขาเหี่ยวงัวล่ะ <laughs> งามอยู่เนาะ ไปเบิ่งดู โอ้ มันจะกอยใหญ่เขาเพิ่นก็ได้ สิไปขอค่าเหี่ยวงัวคืนอยู่ดอก ตกคักตกแน่ ท่วมอีกละ ป่ายางเจ้าเก่า <laughs> อันนี้ก็เป็นอันเฟืองขี้งัวมากองไว้ให้ปลากิน แต่ว่าปลาหนีไปแล้วนะครับพี่น้อง เราเมื่อคืนได้มาย่างเบิ่งอยู่นี่อยู่ มีปลาดุกน้อยสามสี่ตัวบ่แล่นจวดไปจวดมาอยู่ พู้นพี่ มันออกมาอยู่นอกพี่เบิดพี่น้อง ออกมาอยู่นอกพี่เบิดเลย เอ้า ถึงน้ำสาน้ำมันนี่ไหลหาดใส่กันเลยบัดนี้ พู้น แล่นอยู่พี่ อยู่นำป่าหญ้าพี่ ไปเบิ่งดู มีบ่ โอ้ มันบ่ยั่งเลยแบบนี้ นี่พี่น้อง น้ำจากไอ้นี่ น้ำจากป่ายางนี่นะครับ ไหลขวมมาลงนี่ ปลามันก็ทวนน้ำขึ้นมาบัดนี้ ท่วมทีบท่วมแดนอีกคือเก่า <laughs> บางมื้อสองมื้อก็รู้สึกว่าลงไปหลายเติบเนาะนะครับ แต่มื้อคืนนี่มาซ้ำลงอีก ปานฟ้าฮั่ว ตกสั่งตกล่าบ่ หรือตกจั่งใดซะดีตัวนี้ มันก็สิโพดแท้ <laughs> ท่วมอีกแล้วพี่น้อง อยู่สมบ่ นี่ไหลลัดไปนี่แล้วนี่ คักแน่น้ำ เมื่อคืนนี้คักกว่านี้ บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่ามันนั่น ไฟบ่ฮุ่ง แบตอ่อน <laughs> แบตเตอรี่อ่อนก็เลยบ่ได้ถ่าย แถวนี้น่ะท่วมไปเบิดเลย ท่วมจนฮอดเกือบเสาไฟฟ้าพุ้นเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวมาย่างเบิ่งอยู่ แต่บ่ได้เอาเครื่องมือมาไว้ถ้าจับนะ เห็นปลามันแล่นขวมไปขวมมา นี่เจอนี่นะพี่น้อง นี่ อันตัวนี้หลายๆ นี่ ปูนานะ เป็นปูนาสีเหลือง ปูชนิดนี้เนื้อหลาย เนื้อแน่น ป่นแซ่บ หรือเฮ็ดกินก็แซ่บ ว่าแต่ปูนานี่ นี่ตัวนี้เป็นปูตัวผู้ฮะ ครับ ตัวสิบ่ใหญ่ดอก ประมาณนี้แหละครับ ตัวเขา ปูนา ปูนาแท้ๆ นะครับ บ่แม่นพันธุ์ผสม บ่แม่นปูแดง บ่แม่นปูพันธุ์สีม่วงเนาะ เป็นปูนาแท้ๆ นะครับ เมื่อคืนก็ออกมาไต่แตกแซวๆ อยู่นะครับ แต่ก็บ่กล้าเก็บกิน เพราะว่าถ้ามันข้ามมาจากฟากทางทางพุ้นก็ หมายถึงว่ามันหนียามา เพราะเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยา เข้าทนทานทนทานอยู่ ปูมันก็หนีตายมาคือกัน กำลังเขียวพุ้น ตั้งเค้าอยู่เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่เห็นดอกแดด บ่มีแดดละนะครับ คงจะคิดว่าน่าจะรินแซะๆ อีกละมื้อนี้ ตกได้ตกดี ตกคักตกแน่ ก็คือฝนทางบึงกาฬนี่แหละ อ้าว บ่ได้ยินว่าทางเขตจังหวัดบึงกาฬนี่แล้งจักเทื่อพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันเป็นหยังจั่งบ่แล้งติ มันเป็นแอ่งนะครับ มันเป็นแอ่งนะครับ คือมันมีขอบสูงสองข้างแล้วก็เป็นแอ่งอยู่นี่นะครับ เขาเอิ้นว่าแอ่งที่ราบสกลนครนะครับ ขอบทางหนึ่งก็เป็นขอบภูพาน ขอบอีกทางหนึ่งก็เป็นขอบภูเขาจากทาง สปป.ลาว ภูเขาควาย หรือส่วนจากเขตทางเวียดนาม เทือกเขาอันนัม เขตนี้จะเป็นเขตที่ลุ่มมันนะครับ ลุ่มน้ำหนองหาน หรือลุ่มแอ่ง เขาเอิ้นว่าแอ่งที่ราบสกลนครนะครับ แล้วก็แถวบึงกาฬเนี่ยนะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วบึงกาฬนครพนมเนี่ยอยู่ใกล้ทะเลนะครับ บอกหลายคนสิงึดใกล้ทะเลตายใช่ปะ ที่จริงถ้าหากตัดทางไปได้จากไกลบึงกาฬเฮาขวมไปลาว ขวมไปเวียดนาม ไปหาทะเลเนี่ยบ่ไกลเด้พี่น้องนะครับ ก็น่าจะประมาณไปนี่ไปขอนแก่นนี่แหละนะครับ บ่ไกลนะครับ มันก็เลยได้รับอิทธิพลจากความชื้นจากทะเลนะครับ อีกอย่างหนึ่งพายุ การก่อตัวของพายุต่างๆ ก็ส่วนมากมักจะก่อตัวขึ้นที่ทะเลจีนใต้นะครับ หรือเขตฟิลิปปินส์นะครับ เมื่อก่อแล้ว แล้วก็เคลื่อนที่มาทางตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้บ้าง ตะวันตกเฉียงเหนือบ้าง หรือตะวันตกตรงๆ บ้างนะครับ จึงเฮ็ดให้เขตอีสานตอนบนนี่นะครับ โดยเฉพาะแอ่งที่ราบสกลนครเนี่ยได้รับอิทธิพลของพายุเต็มๆ จึงบ่ได้ยินข่าวว่าบึงกาฬแล้งนะครับพี่น้อง ซึ่งตรงกันข้ามกับแถวขอนแก่น ยโส สารคามลงไปนี่นะครับ แล้งทางนี้นะครับ แล้ง นี่ก็ได้ยินแฟนคลับหลายท่านส่งข่าวมาบอกว่าข้าวสิตายไปแล้วซั่น บ่แล้ง เอ้ย ฝนบ่ตกมาสิพอเดือนแล้วว่าซั่นนะครับ ทั้งร้อยเอ็ด สารคามนะครับ แต่บึงกาฬตกขนาด ตกจนชนิดเกิน <laughs> ความจำเป็นนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเปิดร้านค้าร้านขาย เฮาทำมาหากินก่อนบัดนี้นะครับ เมื่อคืนลมแฮง เบิ่งมันเมี้ยนเอาถังขยะปลิวเวินเลยนะครับ ลมแฮงเมื่อคืน ทั้งลมทั้งฝนนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามา เขาเจ้าให้ออกสวน ออกไฮ่ออกสวนแต่เช้านะครับ น้ำแข็งนะครับ ตกกับน้ำแข็ง ฮ้อนกับน้ำแข็ง หนาวกับน้ำแข็ง สุดแล้วก็คือติดน้ำแข็งนั่นแหละ <laughs> ผู้ใดปลาลงตรงก็มี